สนับสนุนโดย Operation BIM การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
จตุพรเกตเกลี้ยงนะครับมีปัญหาเรื่องโรคเกาต์ แล้วก็คุณเพ็ญศรีสำเภาทองครับมีปัญหาเรื่องข้อเข่าสวัสดีครับ อ้าวคุยกับคุณจตุพรก่อนเป็นเกาต์ เป็นเกาต์ ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ เป็นเกาต์มานานไหมครับ
เป็นมาปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าเการักตัวเองไหม ไม่รักเลยใช่ไหม
เกา รักตัวเอง
เการักตัวเอง
ครับยังอยู่นาน
ถึงอยู่นาน
ครับ
เจ็บตรงไหนครับ
เจ็บตรง เมื่อก่อนที่ข้อหัวแม่เท้าตอนนี้มาที่หัวเข่าแล้วครับ
ก่อนที่จะมาทานบิมเนี่ยเจ็บที่นิ้วเท้าก่อน
แล้ว
แล้วก็มาที่
หัวเข่า
หัวเข่า
ครับ
มันจะเป็นมีอาการ เจ็บขึ้นมาตอนช่วงเวลาไหน
ตอนที่เรากินของแสลงครับ
แสลงที่ว่าคือพวกอะไรบ้างฮะ
เพราะ มันตอนแรกนะถ้าสัตว์ปีกนะคนทั่วไปเขารู้ว่าสัตว์ปีกคือของแสลงเขา
สัตว์ปีก เครื่องใน
อันที่จริงแล้วมันไม่ใช่สัตว์ปีกอย่างเดียว
ครับ
มันหลายอย่างมากๆอย่างสตออย่างเนี้ยอย่างที่รู้ครั้งแรกว่าตัวเองเป็นโรคเกาต์เนี่ย กินสตอ3 ฝัก ถึงจะรู้
โอ้โหกินทีตั้ง3 ฝัก
ครับ
อาจารย์ครับเดี๋ยวขออนุญาตถามนิดหนึ่งสตอ
สตอนะ
สตอนี่ฝรั่งเรียก ginkgo bean Ginkgo bean ในสตอนี่มีสารอยู่ตัวหนึ่งเรียกว่า cengolic acid
ครับ
Cengolic acid เนี่ยก็มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ว่า มันอาจจะไปตกตะกอนนะฮะตามข้อตามส่วนต่างๆ
อืม
ไม่กระทั่งในไตอาจจะไปทำให้เกิดเป็นนิ่วได้
ครับ
ครับคือ cengolic acid เพราะฉะนั้นไออาการที่ปวดก็อาจจะเกิดขึ้นจากการตกตะกอนของไอสารตัวเนี้ยตามข้อต่างๆด้วยครับ
อืม ครับก็มีผลนะครับคราวนี้คุณหมอให้ทานยาอะไรยังไงฮะ
คุณหมอเจาะเลือดก่อนตอนแรกครับ
ครับ ก็บอกยูริกสูง
ก็ กรดยูริกสูง
อ่าฮะ
ก็ให้ทานยาควบคุมกรดยูริก
ครับ
ครับ แล้วก็แก้ปวดมา ที่บ้าน
อืม
ก็กินก็ ไม่ปวดก็ดีขึ้นนะ
อืม
แต่ พอ เราไปกินของแถลงอีกพอเรายาหมดเนาะ
เออ
ก็เป็นอีกอ่ะ
อ้าวก็ธรรมดาพอรู้ว่ากินอะไรแล้วปวดแล้วทำไมยังไปทานนะฮะ
ก็ตอนแรกก็เป็นสตอถั่วลิสง พอเราไปกินเหล้ากับเพื่อนกินเบียร์
อ่า
ทำไมเป็นอีกอ่ะ
เอาแง ไม่ต้องบอกเลยอ่าฮะ
พอไปถามหมออีกหมอว่าเบียร์ด้วย
เออ เบียร์เหล้าเนี่ยแน่นอนนะฮะ
เอาต้มเครื่องในมาด้วยกับแกล้มก็ใช่ด้วย
เออก็แน่นอน
ของแสลงด้วยต้มเครื่องใน
ซุปเปอร์อีกสักถ้วยไหม
ก็หมอตอนแรกบอกกินเป็ดกินไก่อย่างนั้นนะเครื่องในอย่างเนี้ย
เออ
เราเขาไม่ระบุว่าเครื่องในอะไรบ้างอะ
อ๋อ อันนี้ดื้อกับคุณหมอเองนะ <laughs> อ้าวเสร็จแล้วทำไมถึงอยากจะหายครับ
ก็นะ เราถ้าเดินไม่ได้นี่
ไม่มีความสุขแล้วล่ะ
ไม่มีความสุขแล้ว
แล้วลองทานบิม
ก็ตอนแรกก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะ
อ่าฮะ
ก็ มันเห็นแฟนเขาไปทำนะเขาไป ทำก็ไม่ค่อยเชื่อเพราะเราเป็นหวัดตอนแรกก็เป็นหวัดนอนป่วยอยู่ ก็คิดว่าคงไปซื้อยาแก้หวัดมาคงไม่แพงเท่ากับบีมซองนึงมื้อเนาะ
อืม
ถูกกว่าอีก
ครับ
บีมไม่ใช่ยาพาราจะแก้ตัวร้อนเราได้ยังไงอะ
อ่า
ไม่ใช่ยาลดน้ำมูกจะลดน้ำมูกเราได้ยังไงเราคิดงั้นนะ
อืม ครับ
ไม่ใช่ยาแก้ไอเรามีสามอาการตอนป่วย
ครับ
ก็แฟนก็บอกว่าเอาก็กินไปแล้วเนี่ยหนึ่งชุดอะทำไมไม่หายอะ
ครับ
ก็หายไปชั่วครู่ชั่วคราว ก็ลองไปกินน้ำที่เขาเนี่ยแหละซื้อมาเนี่ย
น้ำมังคุด
ที่ ก็อัศจรรย์นะก็แปลกอัศจรรย์ก็หาอย่างไปทำงานได้เลยอ่ะนี่ขอสาบานว่าพูดจริง
ครับ อืม ครับ อาจารย์ครับบอกหน่อยได้ไหมครับว่าน้ำมังคุดทำอะไรให้ คุณจตุพรเดินได้ครับ
ไม่ใช่ยาพารา
ครับ ครับ <laughs> โอเค ประการแรกทีเดียวไออาการปวดที่จาก การกินสตอกับการกินเหล้าเนี่ย ผมว่าคนละอาการคนละสาเหตุนะฮะผมว่าจากกินสตอคงจะไม่ใช่เกิดจากยูริก ผมว่ายูสตอจะไปสร้างยูริกยังไง ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าที่แน่ใจก็คือว่ามันมีกรดเจงโกลิก ซึ่งจะทำให้อาการปวดได้ ส่วนในเหล้าเนี่ยมันทำให้ uric acid เพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาที่เราใช้น้ำมังคุดของเราเนี่ยนะฮะ ที่ชัดๆก็คือว่ามันจะลด มันจะเพิ่มการ ไล่ออกการขับออกของ uric acid จากไตของเราได้ นะฮะ แล้วก็ขณะเดียวกันก็ลดเนี่ยนะเพิ่มการขับออกแล้วก็ลดการสร้าง ในร่างกายได้นะครับด้วยน้ำมังคุดของเราเนี่ยแหละ
อืม
เมื่อเป็นเช่นนี้อาการในเมื่อ uric acid มันน้อย มันไม่ตกตะกอน
ครับ
มันไม่ตกเป็นเขาเรียกอะไรเป็นคริสตัล เรียกอะไรเป็นตะกอนใช่ไหมฮะมันก็จะไม่อยู่ตามข้อต่างๆแล้วทำให้เราปวด เหมือนกับเป็นหินเล็กๆอ่ะถ้ามันตกปุ๊บมันก็แข็งแล้วมันก็อยู่ตามข้อตามหินมันก็จะปวด นะฮะแล้วถ้าเราสามารถขับออกไปได้ไม่ให้มันอยู่เป็นตะกอนเราก็จะคลายอาการปวดตรงนั้นได้
ครับ
โดยการลด uric acid ประการแรกทีเดียวนะครับ
อืม
ลดการสร้าง uric acid หรือช่วยขับ uric acid ออกจากร่างกาย
ครับ
ครับ
ตอนนี้หายดีแล้ว
ก็ ไม่ไปหาหมอมาหลายเดือนมากๆที่จำได้ครับ
ครับ จริงๆต้องเลิกหาหมอแล้วก็เลิกทานเหล้า
เบียร์ยังแรงกว่าดีครับ
ครับ
เบี
จริงๆคุณ
ยร์
แรง
ต้นฮะ
มากกว่า
กว่าก็ควรหยุดนะฮะ
กระบวนการสร้าง uric acid เดี๋ยวอาจารย์อำไพจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดหนึ่ง
ครับเชิญครับอาจารย์ครับ
สำหรับอาหารที่เป็นประเภทเนื้อ โดยเฉพาะเครื่องในอะไรเงี้ยนะคะ พวกนี้มันจะเป็นสารเพียวรีนมันจะมีเพียวรีนอยู่ในนั้น เพียวรีนเนี่ยถ้าการสลายตัวของมันเนี่ยมันจะมาเป็น step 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 จนท้ายที่สุดเนี่ยมันก็จะสร้างเป็นกรด uric acid ทีนี้ปัญหาเกี่ยวกับกรด uric acid นี่ก็คือว่าถ้ามันสร้างเนี่ยมาถึงกรดยูริกเนี่ยนะคะระดับกรดยูริกในเลือดก็จะเยอะแล้วก็จะตกตะกอนเป็นผลึก ซึ่งผลึกพวกนี้มันจะไปตกตะกอนที่ข้อต่อเล็กๆก่อนเช่นข้อนิ้วมือข้อนิ้วเท้าพอมันลามมามันถึงจะมาข้อเข่าหรือข้อศอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้โดยปกติเนี่ยร่างกายเราเนี่ยมันจะมี ทางที่ว่าจะสร้างยูริกให้น้อยลง นั่นก็คือมันเมื่อมันสร้างมาถึง step หนึ่งแล้วมันจะมี เอนไซม์เนี่ยนะคะเปลี่ยนตัวก่อนที่จะเป็นยูริกเนี่ยให้กลับขึ้นไปข้างบน แล้วก็ไปอีกทางหนึ่งที่จะไม่เป็นกรดยูริกเพราะฉะนั้นร่างกายในแต่ละวันก็จะสร้างกรดยูริกที่เพียงพอกับที่ร่างกายสามารถขับถ่ายได้คือกรดยูริกเนี่ยเนื่องจากมันเป็นกรด เพราะฉะนั้น ถ้ามันเป็นกรดเนี่ยปัสสาวะเราก็เป็นกรดถูกไหมฮะ มันถูกขับถ่ายผ่านไตเนี่ย 100% ออกมาหมดเลยแต่เมื่ออยู่ในปัสสาวะที่เป็นกรดเนี่ยมันจะอยู่ในสภาพที่ไม่มีขั้ว คือสารโดยปกติเนี่ยมันก็จะมีขั้วบวกขั้วลบกับตัวที่ไม่มีขั้วถูกไหมฮะมันจะกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยทีนี้พอมันไปเนื่องจากมันเป็นกรดไปอยู่ในปัสสาวะที่เป็นกรด มันก็ไม่มีขั้วพอไม่มีขั้วมันก็ซึมผ่านผนังเซลล์กลับเข้าสู่เลือดได้เกือบหมด เพราะฉะนั้น uric acid ที่ถูกขับไปในปัสสาวะ 100% เนี่ยนะฮะมันจะถูกขับถ่ายออกน้อยกว่า 10% เพราะว่ามันสามารถถูกดึงกลับเข้าไปสู่เลือดได้ใหม่นะฮะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีเอนไซม์ตัวที่จะเปลี่ยน คือจากเพียวรีนเนี่ยนะมันจะมาถึง Hypoxanthine xanthine แล้วก็ uric acid ทีนี้ร่างกายเนี่ยจะเปลี่ยน hypoxanthine เนี่ยให้กลับขึ้นไปข้างบน ไม่ให้กลายเป็นยูริก แต่คนไหนที่มีเอนไซม์นี่น้อย หรือว่าไม่เพียงพอที่จะเปลี่ยนกลับไป มันก็สร้างยูริกเยอะใช่ไหมฮะ มันก็ยูริกก็ไปตกตะกอนได้
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้ก็ต้องเลี่ยงสิ่งที่เป็นยูริกนะครับก็ทราบแล้วว่าอะไรเป็นสาเหตุของเกาต์ด้วย นะครับ